มาเดมาเดกลางห้องไหนน้องมาเด
เฮีย
ลงเลยห้องไหนก็ได้ลงเลย
เอ้ามันต้องห้องไหนก็ได้อะกูจะต่อยห้องไหนมันก็บอกมาดิ
ห้องไหนก็ได้
แรงมา Leonard นี่หว่าน้องชาย
ไม่นะกูไม่ใช่แรงวันนะไอ้น้อง
พี่ Leonard ผมไม่ได้จะมาถาม
โอ้มาเดแทนคุณกับกูไม่ได้แทนคุณกับกูล่ะ
ไม่เอาไม่เอาพี่ไม่เอาพี่ขอโทษครับ
ฮัลโหลพี่ Leonard ผมไม่ได้จะถามครับ
ว่าไงครับ
เบาหน่อยน้องชายเบาหน่อยน้องชาย
พี่บิดปฏิหารนี่จริงครับ
โอ้ยเหี้ยเอ้ยพวกปฏิหารอีกแล้วกับกูตอนนี้ได้หมดปฏิหารกับกูตอนนี้ได้
อันนี้เรื่องจริงนะครับ เรื่องที่บิดเนี่ย อันนี้เรื่องจริงนะครับ เรื่องจริงผ่านจอเลยครับ
โดนลงมาดิลงมาดิห้องที่มี staff ห้องไหนก็ได้ลงมาดิ
มึงก็มาดิมึงก็หามาดิไอ้น้อง
มาแล้วห้องกูลงมาแล้วห้องที่มี
ผมรู้จักแต่ลีโอพาร์ด
มาเดมาเดเดี๋ยวกูลงไปห้องไหน
8
มาท้ายโอ้โห
แจ้งแบนแม่งเลย
แจ้งแบนเรื่องอะไรมาบอกฮัลโหลแจ้งแบนแม่งเลยคืออะไรวะ
ลงดิทูเคมาดิสับแจ้งแบน
มาเดมาเดมาเด
มาเด
เฮ้ยเฮ้ยตอนแรกนำกูโคตรเยอะร้องกูเล่นโปรเฉยโอเวอร์เลงกูว่ามี
เฮ้ยไอ้เหี้ยมุมมันไอ้สวยไอ้เหี้ย
8 4หมัดสองหมัดสองหมัด
สี่สองมัดสองมัดย้อน เออ
สองเออ
สวยย้อนลูก
เป็นเดียวย้อน
อะไร
เอ้ยกูมือสั่นเฉยเลยว่ะเป็นที่อะไรวะเนี่ย
ฮัลโหลไอ้ต่อมันขอเช็ค
ยอมแพ้
ต่อมันขอเช็ค
อะไรนะ
มาขอเช็คมึง
ขอเช็คได้ป่ะล่ะมึงเล่นโปรอ่ะ
ว้าย
ตัวสองเล่นโปรด้วยตัวสอง
ร้อง
กูรู้โปรไอ้ตัวสองอยู่ที่ไหนกูรู้ด้วยกูรู้ด้วยไอ้เหี้ยตัวสองเล่นโปรยังไงก็เล่นโปรแน่นอนร้านเบอร์
ไอเดฟมึงขี้ร้องจังไอเดฟ
ไอ้ตัวสองมันเล่นโปรไอ้
มันเล่นโปรอ่ะ
ไอ้ตัวสอง
อันนี้เด็กมา
กูขอเช็คไม่กูรู้จุดโปรมันกูรู้จุดซ่อนมันมีคนบอกมามาดิขอเช็คได้เปล่ายี่ตัวสอง
ปล่อยให้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้มาเช็คเดี๋ยวให้มาเช็คเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้บ่อยไอ้เบ็ดทำดีๆนะ
ฟังถ้าลากอะไรลง
เบ็ดทำดีๆนะเบ็ดทำดีๆนะเบ็ด
เออ ไม่ปิดจอได้ปิดจอได้มันปิดจอ
ไม่ต้องปิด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 
จอปิดจอเวลาเช็คเขาต้องปิดจออยู่แล้ว
เอาไม่ต้องปิดก็กูไม่ให้เพื่อน
กูให้เปิดจอเช็คกูก็ไม่เจอไอ้น้อง
สวยทำบัตรหนึ่งนะต่อ ตรงที่เลยก็ได้
อะไรดูหนี
ต่อทำอยู่ต่อน้ำอยู่20
จะใครเอา
4
พวงต่อพวง
มาเดี๋ยวต้องมุมอยู่แล้วสวย8 4นะต่อ
พวง
5 2 28ต่อจะต่อทำ36นะ28 24 20 6 8 4ทำมันหมัดของหมัดพร้อมหมดละโอ้เส้นทะลุง่ายมานะ
เออแต่กูเด้งไม่ทะลุมันเลย
52 48 44 10 36 อุ้ย28 24 20นะ16 2 2 8 4ถูกมาเดี๋ยวโง่มึงรอหักต่อ อะไรเพิ่มอะไร7 6 2 6 8 10นะ52 48 4 20 36 32 4 20 16 2 8มันเดียวตอนแรกมันนำเปิดต่อจม6 4นะ10 5 6 5 2 36 32 28
เปิดตอนนึกว่าคาร์บอยเพื่อน
ทำไมวะ
ตัวอย่างทวงอ่ะ
มันเปิดใจร้อน
สวยถือไอ้เหี้ยแม่งเริ่มใจร้อนอ่ะ
บอกแล้ว
ไอ้ยอนนิ่งอยู่อย่างเงี้ย
ไอ้ยอนนิ่งหวานจับเลยยันมันมึงนิ่งกว่าเยอะเลย4 4 4 6 2
ยอนนิ่ง
นิ่งมันจะนิ่งเลย
แต่พุงกูนิ่มไอ้เนื้อ
ไม่ถ้ากูเล่นมาโอ้ถ้ากูเล่น setting นี้ตั้งแต่แรกกูชนะไปแล้วอ่ะ
ฟังใจร้อนน้องที่แคบเพื่อน
สวยสวย
ที่แคบไอ้สัตว์
เบียงอยู่
คงที่ยาวๆเลยนะมันคอแตกละเดี๋ยวรอเรื่อง50 50ละ48 44มันคอแตกเดี๋ยวละ
ถ้ามันกอแตกกูควรกอแตกคืนนะ
ยามันเด้งมึงไม่เข้าหรอก
เฮ้ยไอ้เหี้ยมุมมันไอ้สวย
8 4หมัด2หมัด2
4 2หมัด2หมัดย้อน
สอง
เอ้ยโหลดิวได้12 win
ดิวเอามึงเปิดไมค์ถามมาเด้
โหล12 win ได้12 win ได้
ไม่เอาวัดเลย
วัดโอ้ไอ้เฮ้ยมันจะวัดเวทไอ้น้อง
พี่ถูแล้วก็ห้ามเปิดก่อนนะเว้ยมันใจร้อนดูดิมันจะใส่มึงอย่างเดียวเลยโหได้มุมตามหมัดเลย
สวย
สวยย้อน
สวยย้อน
ที่2เฮ้ย8
สวยย้อน
4 0
สวย
สัตว์เอ้ยมันทอนได้ไงวะเย้ยกูโหดจังไว้เบ็ดไอ้เหี้ย
เด้งมา
ดิมึง
ได้